สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ มีรายงานว่าที่ประชุมครม.อนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง กรอบวงเงิน 34,800 ล้านบาทนะคะ ให้ใช้จ่ายจากเงินกู้ ภายใต้แผนงานโครงการกลุ่มที่ 3 ตามบัญชีท้ายพระราชกำหนดเพิ่มเติม พ.ศ. 2564 โดยรัฐบาลจะสนับสนุนค่าอาหารและเครื่องดื่มสินค้าทั่วไป บริการนวดสปาทำเล็บทำผม รวมถึงบริการขนส่งสาธารณะจากภาครัฐในอัตรา 50% แต่ไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวันนะคะ หรือไม่เกิน 1,200 บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 นะคะนายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่า การลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่ 4 สำหรับคนที่เคยใช้สิทธิ์ในเฟส 3 จำนวนราว 27 ล้านคนนั้น คนเก่าที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่ง สามารถกดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ และสามารถเริ่มใช้จ่ายสิทธิ์ได้เลยตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 ค่ะ ส่วนคนใหม่ต้องลงทะเบียนสมัครคนละครึ่ง ส่วนผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 นั้นนะคะ รัฐบาลได้กำหนดสิทธิ์ไว้ให้ 1 ล้านสิทธิ์ โดยจะสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com ได้ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ และเริ่มใช้จ่ายสิทธิ์ได้ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ โดยให้วงเงินคนละครึ่ง 1,200 บาทค่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง ณ วันที่ 25 มกราคม 2565 ค่ะ และไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 2 นะคะ และก่อนการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่ 4 ครั้งแรก ผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 จะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่สาขาหรือตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย ยกเว้นผู้ที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทย หรือผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ซึ่งผ่านการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ